มึงรุมน้องกันอีกแล้วเหรอ ใครรุมหนู ฮะ ใครทำ โอ๊ย มาแม่แกให้ แล้วมึงจะถัดไปไหนน่ะ
มาหาแม่
ฮะ
แกให้ เดี๋ยวกระทืบมันใครรุมลูกกูวะ
โอ้ทาเล็บอ่ะ เล็บสวยจังลูก
เดี๋ยวนะ มาลุกสู้มัน
ขายเงิน2 ล้านครับผู้กำกับ
เออปิดไฟแม่งเลย
โจ้ครับ ผมผู้กำกับโจ้ครับขายเงิน2 ล้านครับ ไอ้เนี่ยไม่มีน้ำตาหรอกมีแต่น้ำลายเราอ่ะ
อยากเข้าไป
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเข้ามามึงร้อง เออเข้ามามึงโดนอีกเอาดิมา